กราบสวัสดี ลูกค้าทุกท่านครับ ผมอนันดาอินทผลัมนะครับ ในนามของสวนอนันดาอินทผลัมนะครับ ก็วันนี้ขอมาคุยเรื่องของขั้นตอนการ พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องอินทผลัมแล้วก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้เป็นอะไรที่แบบว่า บริการไม่ทันจริงๆนะครับ โทรศัพท์อะไรต่างๆที่เข้ามา ไม่สามารถที่จะ บริการท่านได้นะครับ ขณะนี้เวลา บ่ายโมงจะบ่ายสองนะครับบ่ายโมงกว่า นะครับ แล้วทีนี้ ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยครับ <laughs> ทานข้าวเช้าด้วยกันครับในเวลาบ่ายโมงกว่าๆกับบ่ายสองนี่แหละครับ สวนอนันดาอินทผลัมอยู่ที่อุบลราชธานีนะครับแล้วก็ส่งต้นกล้าต้นพันธุ์ทั่วประเทศนะครับแล้วก็มีผลจำหน่ายมีต้นกล้าจำหน่ายนะครับแต่ตอนนี้มีเฉพาะต้นกล้าที่เป็นต้นจองนะครับส่วนบาฮีแดง ยังพอมีอยู่ครับกำหนดคนละ2ต้นนะครับ2ต้นนี้พอที่จะ แบ่งให้ได้นะครับแล้วทีนี้ก็สามารถที่จะ แอดไลน์มาเลยครับขั้นตอนการสั่งนะครับก็คือ กดเบอร์ 097 334 2718 นะครับไม่ต้องโทรนะครับถ้าท่านจะจองต้นกดไลน์เลยนะครับ0กดเบอร์เลย08 097 334 2718นะครับเบอร์นี้ชัวร์ที่สุดนะครับ ท่านกดเข้าไปแล้วก็เมมเบอร์นะครับเมมเบอร์เสร็จปุ๊บ พี่ขอปากกาหน่อย มีปากกาไหม เจอแล้ว ผมจดเบอร์ให้นะครับ 097 097 334 2718นะครับเบอร์นี้นะครับเป็นเบอร์ที่ไม่รู้ว่ามันจะฟิปให้หรือเปล่าขออนุญาต นะครับ เมมเบอร์นะครับไลน์เด้ง นะครับเฉพาะเบอร์นี้นะครับขออนุญาตจริงๆ สวนอินทผลัมทุกสวนตอนนี้ถ้าท่านโทรหานะครับ จะ โอกาสที่จะรับสายแล้วก็ไปถามว่าพันธุ์อะไรปลูกพันธุ์อะไรดีเอาต้นเท่าไหร่ <laughs> อะไรยังไงแล้วพื้นที่แบบนี้อะไรแบบนี้ปลูกได้ไหมคือตอนนี้บอก ขอเรียนขอประทานอภัยจริงๆว่าไม่สามารถที่จะตอบท่านได้แบบนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะไปทำคลิปนะครับ แล้วก็ ทำคลิปให้นะครับ ไม่ว่าสายพันธุ์ต่างๆ ปลูกยังไง ดินยังไง ทำเนินแบบไหนนะครับ อันนั้นผมจะไปไล่รายละเอียดให้ฟัง แต่ขั้นตอนการสั่งนะครับ บาฮี โคเนซี่ นาวาเดอร์นะครับ สวนอนันดาอินทผลัมนะครับ เดี๋ยวขอจดหน่อย บาฮี บาฮีนะครับ รุ่นจองนะครับ 1,990 บาทนะครับ ถ้าไม่จองนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 2,200 บาท มีของเลยอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าต้องผ่านการเลี้ยงไปก่อน ยังไม่ได้ตอนนี้นะครับ ก็หมายความว่าไม่ได้จองแต่ว่าได้ของนะครับ ครับ ครับ บาฮีผมหมดแล้วครับผม <laughs> ตอนนี้ราคาอยู่ประมาณ 350 450 นะครับ 500 นะครับ ละบาฮี แล้วก็โคเนซี่ครับ โคเนซี่ก็ราคาเดียวกันครับ ราคาจอง ถ้าไม่ได้จองราคานี้เลยครับ 2,200 บาทนะครับ อย่าเพิ่งโทรนะครับ ลูกค้าขออนุญาตจริงๆ ผม <laughs> นะครับ มาเป็นร้อยสายผมไม่ได้โทรกลับแน่นอนนะครับ ขอโทษจริงๆ ครับ ต่อนะครับ แล้วก็บาฮี ครับ อย่าเพิ่งโทรนะครับ อย่าเพิ่งโทร ไม่ว่าทางไลน์หรือทางไหนก็ช่าง อย่าเพิ่งโทรนะครับ ขออนุญาต เป็นอะไรที่น่าหมั่นไส้มากนะครับ แต่จริงๆนะครับโทรสวนหาสวนอินทผลัมตอนนี้เป็นแบบนี้ทุกสวนนะครับ หรือว่าท่านไปหาดูนะครับ สวนที่เขาเพิ่งเปิดใหม่นะครับ จะยังไม่มีลูกค้าเข้าไปนะครับ เขายังไม่ได้ คือมีข่าวว่ามีสวนอินทผลัมที่ไหนท่านขับรถไปเลยครับ หาสวนเหล่านั้นเขามีบริการให้ท่านนะครับ แต่ถ้าทางสวนใหญ่ๆเขาหรือว่าผู้ขายบอกทางเห็นทาง YouTube หรืออะไรต่างๆ พวกเนี้ยบอกได้เลยว่าตอนเนี้ยไม่มีเวลารับสายลูกค้าแน่นอนนะครับ โคเนซี่นะครับ นาวาเดอร์ นาวาเดอร์นะครับ ราคาเดียวกันเลยครับ 1,990 บาท ถ้าไม่ได้จองนะครับ 2,200 แน่นอนนะครับ แล้วก็มีตัวผู้นะครับ ตัวผู้จาวิดนะครับ ราคา 2,200 นะครับ ผู้กานามิ 1,990 บาทนะครับ ครับ ถ้าไม่ได้จองนะครับ บวกแน่นอนนะครับ <laughs> ก็เอามาเลี้ยงไว้ให้แข็งแรงก่อนนะครับ อยู่ที่ราคาประมาณ 2,400 นะครับ แล้วก็กานามิ 2,000 ถ้วน 2,000 2,100 2,200 เท่ากันแล้วกัน ถ้าไม่ได้จองจะเลี้ยงไว้ให้นะครับ จะเอาให้มันแข็งแรงค่อยเอาไปนะครับ ตัวนี้ก็พอมีนะครับ แล้วก็บาฮีแดงนะครับ บาฮีแดงนะครับ ถ้าจองจะได้รุ่นราคาอยู่ที่ ไม่แน่ใจนะครับ ผมบอกปัดไว้ก่อนนะครับ ถ้าจำนวนเยอะเดี๋ยวผมจะมีราคาส่งให้นะครับ แต่ถ้ามีของเลย 6,500 บาทนะครับ รุ่นเลี้ยงแล้วตัวนี้บาฮีแดง แล้วก็อัมเอส อัมเอสดาฮานนะครับ ตัวนี้นะครับจองอย่างเดียวนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณนะครับ 3,000 บาท ผมก็ยังไม่รู้ว่าราคามันจะมาเท่าไหร่ แต่ตัวนี้บอกไว้ก่อนนะครับ นะครับ เมมเบอร์นะครับ ไลน์จะเด้ง 0973342718 นะครับ เมมเบอร์นะครับ ไลน์เด้ง แล้วก็พิมพ์เข้ามาเลยครับว่าจองอะไรบ้าง มีบาฮีนะครับ โคเนซี่ นาวาเดอร์นะครับ แล้วก็ตัวผู้กานามิแดง กานามิเขียวเนี่ยครับ 1,990 บาททั้งหมดนะครับ เป็นราคาจองนะครับ ได้ของประมาณไม่เกิน ช่วงนี้ได้บาฮีได้เดือนกันยานะครับ โคเนซี่กับนาวาเดอร์ได้ปลายปีนะครับ คู่จาวิดก็ได้ปลายปีนะครับ แล้วก็บาฮีแดงมีของเลยตอนนี้นะครับ อยู่ที่ 6,500 บาท ได้ไม่เกิน 2 ต้นนะครับ แล้วก็อาเมดดาฮานนะครับ จองเข้ามานะครับ ก็ขอไม่เกินคนละ 100 ต้นนะครับ ไม่เกินคนละ 100 ต้น ราคาประมาณ 3,000 บาทนะครับ เดี๋ยวแจ้งราคาให้ทราบอีกทีหนึ่ง เผื่อมันมีรุ่นที่เขาทางแลบเขาจะออกมารุ่นพิเศษใหญ่ๆ อะไรเงี้ย ราคามา 5,500 เดี๋ยวจะแจ้งนะครับ แต่ถ้าไอตัวนี้ก็คือบอกราคาไว้เท่านี้ก่อน อัมเอสดาฮานนะครับ อ่านออกไหมครับลายมือผม <laughs> สมุดกระดาษมันเล็กนะครับ เป็นการเมมเบอร์นะครับ แล้วก็ไลน์เด้งขึ้นมา แล้วก็ทักมาเลยครับ จองอะไรจองอะไรก็พิมพ์ได้เลยนะครับ แคปหน้าจอได้เลยนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะไปตึกตองได้นะครับ แล้วค่อยๆนะครับ อย่าเพิ่งโทรมานะครับ เพราะว่าสายที่ไม่ได้รับสายนะครับ ขอให้โชว์ดู <laughs> ให้ดูหน่อยนะครับ นะครับ สายที่ไม่ได้รับนะครับ นะครับ พยายามนะครับที่จะรับสายแล้วก็พูดคุยนะครับ ไม่ทันนะครับ จริงๆ อย่าเพิ่งคุยนะครับ ผมขออนุญาตให้เป็นเอาว่า เรื่องสายพันธุ์ท่านกลับไปดูใน YouTube ถ้าไม่แน่ใจนะครับ หรือว่าผมจะทำให้ดูใหม่ชัดๆอีกทีหนึ่งว่าบาฮีมีคุณสมบัติยังไงนะครับ ออกลูกสีเหลืองนะ ออกลูก ดกนะครับ แต่งลูกเท่านี้เท่านี้เดี๋ยวผมจะอธิบายรายละเอียดให้ฟังเลยนะครับ คนปลูกเยอะปลูกน้อยราคาจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ ผมจะยกข้อดี 1 คลิป แล้วก็โคเนซี่ 1 คลิป นาวาเดอร์ 1 คลิปนะครับ ตัวผู้จาวิด 1 คลิป กานามิ 1 คลิป บาฮีแดงอัมเอสดาฮานนะครับ ส่วนเบลมหรือพันธุ์อื่นๆที่กำลังโด่งดังกันอยู่ตอนนี้นะครับ หรือว่าแซลมี่ลูกขนาด 2-3 นิ้วนะครับ ที่รสชาติยังไง เดี๋ยวค่อยคุยกันเป็นคลิปๆไป รบกวนนะครับท่านคือคล้ายๆหลายๆคนจะบอกว่าโอ้มันทำอะไรแบบนี้ข้าวปลาไม่ได้กินนะครับ นี่ครับยังไม่ได้กินข้าวนะครับ <laughs> เพิ่งสั่งมาข้าวเช้านะครับ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ ตอนนี้เวลา 13:43 น.นะครับ ยังไม่ได้กินข้าวเช้านะครับ ขออภัยด้วย ครับส่วนไลน์ตัว 087 ส่วนเครื่องนี้นะครับ 0870877530 ตัวนี้นะครับ ถ้ายังไม่ได้รับเพื่อนนะครับ อย่าเพิ่งพิมพ์อะไรมานะครับ ไม่รู้เรื่องไม่เห็นเลยนะครับ พอรับมาปุ๊บมันก็จะเป็นหน้าจอเปล่าๆนะครับ ขออนุญาตทำให้ดูนะครับ เพราะว่า ยังไม่มีเวลาแม้จะไปซื้อ iPad นะครับ ว่าจะไปซื้อ iPad มาทำงานนะครับ ก็ยังไม่มีนะครับ ตอนนี้ต้องวิ่งผลช่วยลูกค้าช่วยเพื่อนช่วยในชาวของเนี่ยครับ อย่างคุณเล็กอย่างเงี้ยครับ ถ้ายังไม่ได้เพิ่มเพื่อนนะครับ คุณพ่อสมเด็จสุไลมานนะครับ วิสุทธ์นะครับ สมพรอะไรต่างๆ ถ้ายังไม่ได้รับเพื่อนนะครับ อย่าเพิ่งนะครับ อย่าเพิ่งพิมพ์อะไรมา เพราะว่ายังไม่เห็นถ้าลายนี้นะครับ อ่ะ เริ่มต้นใหม่นะครับ เอาใครดี สมมุติตัวอย่างนะครับ เนี่ยครับลายมันเด้งมันก็หายไป <laughs> บวกเพื่อนนะครับ พอบวกเพื่อนไปแล้ว พิมพ์มาได้เลยครับ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยนะครับ เพิ่มเพื่อนไปแล้ว แล้วก็จะมาเนี่ยครับ ไม่แน่ใจว่าเขาพิมพ์อะไรมาหรือยังนะครับ แต่ถ้าพิมพ์อะไรมาแล้วมันจะไม่เห็นนะครับ อย่างเช่นคุณวิสุทธ์อย่างเงี้ยนะครับ ไม่รู้ว่าพิมพ์อะไรมาแล้วหรือยัง แต่ถ้าผมรับแล้วนะครับ เป็นเพื่อนกันแล้ว ผมจะทักไปประมาณนี้นะครับ ให้พิมพ์มาได้เลยนะครับ มีอะไรก็บอกมาได้เลยเบอร์โทรนี้นะครับ 0870877530 นะครับ จะต้องรอรับเพื่อนก่อน แต่ถ้าเบอร์นี้นะครับ ยังไม่ต้องรอรับเพื่อนนะครับ จะได้ข้อความ รายละเอียดทั้งหมดนะครับ ที่ท่านพิมพ์มานะครับ เน้นนะครับ เป็นเบอร์นี้ 0973342718 นะครับ หรือจะเป็น ID นะครับ อย่าเพิ่งนะครับ อย่าเพิ่งโทรมาไลฟ์สดอยู่ ผมบริการไม่ทันจริงๆนะครับ ทุกสวนอันนี้นะครับโอ้กราบอภัยงามๆจริงๆ ไม่เคยทำธุรกิจอะไร ที่มัน แบบนี้เลยนะครับ รู้สึกแบบว่า โอ้โห นอนก็ยังนอนแบบตีหนึ่งคืนตีหนึ่งนะครับ ลูกเมียไม่ต้องถามถึงนะครับ <laughs> ไม่ได้พูดคุยกับใครคุยแต่กับลูกค้านะครับ คุยแล้วก็ไม่ทันนะครับ ถ้าลูกค้าเร่งนะครับ ท่านไหนต้องการด่วนไม่มีครับ บอกได้เลยว่าต้องการด่วนไม่มี แล้วก็ ส่วน เรื่องส่งของล่าช้า แล้วก็มีปัญหาแบบว่าวันล็อกวันรับจริงๆน่ะ ผมจะวิ่งงานไม่ทันนะครับ ส่วนรายลูกค้าที่แบบว่า ถึงเวลา นัดกันว่าผมจะไปที่นี่นะ อย่างเช่นคุณพ่อที่ท่านผอ.นะครับ อยู่ที่จังหวัด บุรีรัมย์นะครับ ผมบอกว่าไปอาทิตย์หน้าก็คงจะยังนะครับ ต้องเป็นอาทิตย์ต่อไป ต้องขออภัยด้วย แต่ว่าได้ของแน่นอนครับ ท่านโอนเงินมาแล้วนะครับ จะโอนเงินหรืออะไรต่างๆนะครับ อย่าเพิ่งโอนเงินจนกว่าได้คุยกับผม หรือว่าผมตอบทางไลน์แล้วก็ผมส่งเลขบัญชี บัญชีของผม ก็มีแค่พร้อมเพย์นะครับ 0870877530 ตัวนั้น อย่าเพิ่งโอนเงินมานะครับ จนกว่าจะได้คุยแล้วตกลงกันนะครับ เพราะว่า พอโอนเงินมาแล้วจะมีการตามของรอนานนะครับ ไม่ต้องโอนเงินนะครับ จองต้นมาเฉยๆแล้วผมบอกว่ามีต้นแล้ว ล็อก ที่อยู่อะไรแล้วนะครับ เสร็จสรรพขั้นตอนโอนเงินเป็นโอนสุดท้าย แล้วก็ส่งของกันเลย อย่างนี้นะครับ แต่บางเจ้านะครับที่ล็อกของเยอะๆเป็น100 200อันนั้นนะต้องคุยเป็นกรณีพิเศษนะครับ เพราะว่า ถ้ารับออเดอร์เป็นเกินออเดอร์เกินงบนะครับ ผมจะไม่มีเงินจ่ายแลบเขานะครับ <laughs> เพราะว่าเงินสำรอง มันจะมีแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ ผมไม่ใช่คนรวยเงินถุงเงินถังนะครับ ส่วนลูกค้าท่านไหนที่จะ ร่วมลงทุนนะครับ หมายความว่าต้นกล้ามันไม่พอขายเงินทุนผมน้อย นะครับ ไปซื้อมาได้ที่ละ1,000 ต้น500ต้นแค่นั้นนะครับ ส่วนงบที่แลบเขาจะจ่ายให้ก็ประมาณ 2,000 ต้นต่อแต่ละล็อตอะไรประมาณนี้นะครับ ก็มันจะทยอยมาช่วงทุก 3 เดือนเขาต้องส่งเหมือนแลบเขามีคนสั่งเข้ามา100 คน100 คนนะครับ เขาต้องให้เจ้าละนะครับ ประมาณไม่เกินอย่างละ 1,000 1,000 1,000 1,000 ไปแต่ละสายพันธุ์ ก็ประมาณเจ้าละ 2,000 ต้นหรือ 3,000 ต้น แต่ละสายพันธุ์จะไม่เหมือนกัน เขาต้องจ่ายให้เจ้านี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 ้นะครับ พอของมาปุ๊บนะครับ มันไม่สามารถที่จะ พอกับออเดอร์ลูกค้าได้แต่ละเจ้า นะครับ เจ้านี้ผมก็ต้องบางทีไปขอตัดราคาเข้ามาเพิ่มอีก50 บาท เพิ่มอีก100ขายไหมอะไรแบบนี้นะครับ ใบเซอร์จะมีผู้นำเข้าทุกคนนะครับ ใบเซอร์จะเป็นผู้นำเข้าของคนอื่น เกือบนะครับ 80-90% เพราะว่าของตัวเองอ่ะนิดเดียวนะครับ ไม่สามารถที่จะตอบลูกค้าได้ <laughs> ขออนุญาตนะครับ แล้วทีนี้นะครับ ตอนนี้ออกบูธอยู่สวนป่าปีชานะครับ มีน้องก้อยอยู่นะครับ จะมีผลเข้ามา ตอนนี้ผมกำลังวิ่งไปรับผลนะครับ ไปรับจากลูกสวนสวนต่างๆ พวกสวนที่เพื่อนๆพี่ๆนะครับ เขาไม่สามารถที่จะบริการจัดการ ผลออกไปขายสู่ตลาดได้ ผมจะพยายามช่วยที่มันลูกมันสุกแล้วก็มันแก่จัดแล้วมันสุกนะครับ ผมไม่ตัดโชะเนี่ย ลูกที่มันสุกลูกที่มันเหี่ยวมันแห้งเนี่ยร่วงลงครึ่งหนึ่งนะครับ ขายไม่ทัน นะครับ เอาออกสู่ตลาดไม่ทัน ถ้าท่านไปได้นะครับ จับพิกัดเลยพิมพ์คำว่าสวนอินทผลัมที่ไหนก็ได้ที่เป็นเนื้อเยื่อนะครับสวนเพาะเมล็ดส่วนผล เพาะเมล็ด ผมจะยังไม่พูดถึงนะครับ เพราะว่าท่านไปกลัวว่าจะได้รสชาติ ที่ไม่อร่อยนะครับ กลัวจะผิดหวังนะครับปลาทูตัวนี้นะครับ <laughs> รออยู่ <laughs> นะครับ กลัวว่า จะผิดหวังไม่สามารถที่จะ ได้รสชาติที่ดีนะครับ เพราะว่าน้อยมากที่จะได้รสชาติที่ดีในสวนเพาะเมล็ดนะครับ แต่ถ้าท่านจับพิกัดไปสวนอินทผลัมเนื้อเยื่อนะครับ ถ้าท่านเจ้าของสวนที่ดูอยู่นะครับ ที่ยังไม่ได้มีเพจมีอะไรทำเพจนะครับ ปักหมุดกดเข้าไปใน Google Map นะครับ ในโทรศัพท์มีทุกอันในแผนที่นะครับ แตะเข้าไป แล้วก็พยายามเปิด มีแต่คนแก่นะทำไม่ทัน นะครับ ก็พยายามหาลูกหาหลานหาคนที่เป็นนะครับ เปิดเข้ามาแล้วก็กดค้างไว้นะครับ มันจะขึ้นเข้ามาว่าให้ท่าน ปักหมุดหรือว่า บันทึกนะครับ เป็นที่อยู่ของท่านนะครับ ที่ทำงานของเราใส่ชื่อสวนเลยครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อสวนใส่เบอร์โทรเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ พิมพ์คำว่าสวนอินทผลัมวงเล็บเนื้อเยื่อด้วย ลูกค้าไปจะได้ไม่ผิดหวัง แต่ถ้าท่านสวนเพาะเมล็ดนะครับ ท่านคิดว่าดีว่าเจ๋ง <laughs> ก็ใส่เพาะเมล็ดรสชาติดีเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนท่านผู้ขายพันธุ์นะครับที่เป็นเพาะเมล็ดนะครับ อย่าพยายามนะครับ พูดให้มันเหมือนกับให้ขายได้นะครับ การทำให้ขายได้กับความจริงมันคนละเรื่องกันนะครับ เพราะว่า เห็นหลาย ๆ ท่านบอกว่ามีใบรับประกัน มีอะไรอีกล่ะ ก็คือชัวร์แท้ 100% นะครับ ถ้าเป็นเม็ดนะครับ มันไม่มีอะไร 100%เพราะว่ามันจะจากยีนแต่ละยีนจากพันธุกรรมแต่ละพันธุกรรมต่างพ่อต่างแม่มา แล้วก็จะมี เซลล์แต่ละเซลล์นะครับ ไม่รู้ว่าตัวไหนจะไปผสมกันได้นะครับ ตัวไหนที่จะเป็น สมมุติว่าเกสรมันละอองมันเนี่ยในหนึ่งต้นนะครับ มันมีเป็นล้านๆนะครับล้านๆเซลล์ แล้ว เวลาเราไปผสมกันเนี่ย แอดเบอร์ 087 087 ไปแล้ว อย่าเพิ่งพิมพ์อะไรนะครับ ถ้า 087 087 7 7530 นะครับ อย่าเพิ่งพิมพ์อะไรมาจนกว่าผมจะทักไปค่อยพิมพ์มา แต่ถ้าเบอร์ 097 334 2718 นะครับ ให้ท่านพิมพ์มาได้เลยนะครับ เบอร์นี้ มันกลับหลังหันหรือเปล่าไม่แน่ใจ 097 334 2718 นะครับ ถ้าเบอร์นี้พิมพ์มาได้เลยครับ เมมเบอร์นะครับไลน์เด้งทันทีนะครับ ค้นหาด้วยเบอร์โทรก็ได้นะครับ แล้วทีนี้นะครับ ท่านผู้เพาะเมล็ดขายนะครับ บอกลูกค้าไปตามตรงนะครับว่า มัน ไม่ว่าใครบอกก็เหมือนกันนะครับ ท่านอย่าไปหลงเชื่อ ในล้านเซลล์นะครับ กว่ามันจะไปปฏิสนธิตัวไหนได้ มันจะเป็นการกลายพันธุ์เป็นพันธุ์ใหม่แน่นอนนะครับ ท่านเบอร์นี้รบกวนอย่าเพิ่งโทรนะครับ ถ้าท่านดูอยู่ นะครับ ขออภัยด้วย มันจะเป็นการ กลายพันธุ์ หมายความว่ามันจะเป็นพันธุ์ใหม่ขึ้นมาแล้ว ถ้าสมมุติว่าอัมเอสดาฮาน ผสมกับ จาวิดนะครับ มันก็จะเป็นลูกครึ่งระหว่าง จาวิดกับอัมเอสดาฮาน แล้วทีเนี้ย แล้วแต่ว่ายีนเด่นยีนด้อยตัวไหนมีเป็นล้านๆยีนมันจะออกมาผสมตัวไหนที่มันโอเค เพราะว่าตัวผู้แล้วมันจะเหมือนตัวแม่ไหมไม่เหมือนครับ เป็นตัวผู้ 80% เป็นตัวเมีย 20% แล้วออกมาจะไปทางรสชาติฝาด ผมให้ ตัวอย่างง่ายๆนะครับ เช่น ครับ อย่าเพิ่งโทรนะครับ สายซ้อนเข้ามาเต็มเลย อย่างเช่นมะขามหวานเพชรบูรณ์นะครับ หวานอร่อยที่สุดนะครับ หรือว่ามะขามหวานอะไรต่างๆ พวกนั้น ปู่ ตาผมนะครับ ไปซื้อมะขามหวาน หรือว่าน้าผมซื้อมาให้ตาทาน นะครับ หรือว่าให้ยายทาน ยายก็จะไปปลูกไว้เมล็ดนะครับ ไปปลูก ปลูก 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 ปลูกไว้นะครับ เป็น 10-20 ต้น มันจะมะขามหวานเพชรบูรณ์มาปลูกที่อุบลราชธานีเป็นมะขามเปรี้ยวเกือบทั้งหมด <laughs> มันจะกลายพันธุ์เป็นพันธุ์ฝาดพันธุ์ดั้งเดิมของมันนะครับ อินทผลัมก็เช่นกันนะครับ มันจะกลายเป็นพันธุ์ที่ออกมาไม่หวาน ออกมาฝาดนะครับ ลูกเล็ก ลูกใหญ่ สีชมพู สีม่วง สีโอรส อะไรก็แล้วแต่จะกลายพันธุ์ แต่ถ้าท่านเป็นนักทดลองสายพันธุ์นะครับ ปลูกเลยเป็นหมื่นๆต้นเป็นแสนต้นไม่ต้องดูแลอะไรมันออกลูกมาค่อยไปดูว่า ต้นนั้นดีหรือไม่ดีแล้วก็ทำไปทำเนื้อเยื่ออันนั้นได้ ครับ แต่จะมาปลูกเพื่อเอาให้มันออกผลแล้วก็มากินอร่อยอร่อยนะไม่มีทางนะครับ ที่จะท่านจะประสบความสำเร็จนะครับ มันหนึ่งในหมื่นนะครับหนึ่งในหมื่นที่จะดีๆ มันต้องออกมาดูว่าลูกออกมาทุกปีไหมลูกโตเนื้อดีกรอบอร่อย แล้วพอเขาไปทำเนื้อเยื่อมันก็จะดีเหมือนกันกับต้นแม่นะครับ แต่เขาจะเอาจากต้นหน่อนะครับ ต้นหน่อที่เขามีอยู่ พอเวลาเขาจะทำเป็นพันธุกรรม DNA ออกมาเมื่อไหร่เขาจะมีลายเส้น DNA ของเขานะครับ ว่าลายนี้ต้นนี้พันธุ์นี้ มีลาย DNA แบบนี้นะครับ เขาจะมีต้นตัวอย่างอยู่นะครับ แล้วทีเนี้ยเราก็ไม่สามารถที่จะเอาต้นเนื้อเยื่อที่เขาเพาะมานะครับ เอาไปปลูกแล้วมันมีหน่อออกมาแล้วไปทำเนื้อเยื่อต่อ มันจะผิดกฎหมายเขาทันทีนะครับ เราพยายามที่จะถ้าท่านนักพัฒนาสายพันธุ์เนี่ยเอาเมล็ดไปปลูกได้แล้วปลูกเป็นหมื่นๆต้นห่างกันวาเดียว ให้มันออกลูกมาแล้วเราค่อยมาจัดการเรื่องทำให้มันเป็นหน่อยังไง แล้วก็เอาต้นอื่นออกยังไงนะครับ มันจะเป็นประมาณนั้น แต่ถ้าท่านจะเอาไปปลูกเพื่อที่จะทำการค้ามีบาฮีโพเนซี่อเมดาฮานาวันเดอร์อะไรต่างๆ พวกที่สายพันธุ์อื่นๆ พวกซันตาน่าซาไกเป็นพันธุ์ทานผลสุกนะครับอาจวะอะไรต่างๆ ที่ทานผลสุกเนี่ย เอาไปแช่ในตู้เย็น มันก็จะหวานได้ เอาไปปลูกทานเอง ปลูกได้นะครับ ในบ้านเราออกลูกดีด้วยเม็ดจูนด้วยนะครับ แต่ว่ามันขบวนการขั้นตอนของมันน่ะ มันจะ สู้ต่างประเทศไม่ได้ ถ้าจะทำขายอย่าทำนะครับ พันธุ์ทานผลสุก แม้กระทั่งพันธุ์ชิชินะครับ ชิชิขายได้นะครับ เพราะว่ามันมียาตัวยาบำรุงกำลังสุขภาพทางเพศนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นตัวบำรุง ขออนุญาตเบอร์นี้นะครับ อย่าเพิ่งโทรนะครับ ขออนุญาตแป๊บนึง ครับ มันไม่สามารถที่จะ ทำสุก แล้วก็แห้งไปสู่มือผู้บริโภคได้ แต่สามารถตัดสด เอาไปตัดสดแก่จัดนะครับ ในทลายหนึ่งอ่ะมีลูกสุกลูกหนึ่งแล้วก็ไปเข้าตู้เย็นไว้แล้วส่งให้ลูกค้าเลยอ่ะ แล้วก็ลูกค้าก็ไปสุกในตู้เย็นนะครับ อันนั้น ก็ยังขายได้มีคุณสมบัติยาทาง กำลังนะครับเตะปี๊บคืนละ 2-3 ทีนะครับทำงานเหนื่อยๆเครียดๆมาอย่างนั้นชิชิท่านปลูกเพื่อที่ทานผลสดได้อาจจะว่า ไม่ใช่ทานผลสุกได้พันธุ์อัจจวะ อัจจวานะครับ แล้วก็พันธุ์ อะไรนะสกรู7 ลูกศอกหนึ่งนะครับ7 ลูกนับไปเลย7 ลูกศอกหนึ่งนะครับ ลูกโตๆนะครับ เราสามารถที่จะปลูกได้ในเมืองไทยแล้วไปสุกในตู้เย็นทานเอง หรือว่าเอาขายในสวนได้นะครับ ถ้าท่านคิดว่าดึงลูกค้าเข้ามาสวนได้ปลูกได้เลยโคเนซี่ก็เช่นกันนะครับโคเนซี่จะเป็นอะไรที่แบบว่า ออกก่อนฤดูแล้วก็หมดท้ายฤดูนะครับ แล้วก็ออกดอกใหม่ออกลูกออกดอกประมาณ3 เดือนต่อเนื่องแล้วมันก็ไล่สุกนะครับ ไล่แก่จัดนะครับ จากลูกสีแดงอย่าไปซื้อนะครับ ถ้าท่านเห็นลูกสีแดงอย่าไปชิมอย่าไปซื้อ <laughs> ลูกสีแดงต้องเป็นสีแดงออกไปทางเลือดหมูแล้วนะครับ แดงแบบ ออกสีอมม่วง ออกสี แดงแบบแดงสดอย่าไปซื้อ มันจะมีมันตอนที่ก่อนจะแก่จัดโคเนซี่อย่าไปจำนะครับ โคเนซี่อร่อยมาก ถ้าเป็นแดงเลือดนกฝาดมาก นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสีออกช้ำๆออกสีออกน้ำมีพวกน้ำตาลออกมีแดงแล้วนะครับ อย่างนั้นน่ะ อร่อยนะครับ อร่อยมาก อร่อยทุกอย่าง อยากได้อัมเบสดาฮานจองนะครับ ได้กลางปีหน้า แล้วกลางปีหน้าไม่ใช่ว่า ท่าน จองมาเป็นรายที่ ต้นที่1,000สมมุติว่าได้1,000ต้นนะครับ1,000แล้วมาหนึ่งท่านเป็นรายที่หนึ่งท่านต้องรอล็อตต่อไป รอล็อตปลายปี มันจะทุก3เดือนจะเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เป็นพันธุ์ที่ต้อง อัมเอสดาฮานเป็นพันธุ์ที่ต้องนะครับ ต้องเป็นแฟนคลับนะครับ แฟนคลับตัวจริงเท่านั้นนะครับอัมเอสดาฮาน นะครับ ราคา 3,000 นี้อาจจะขึ้นลงได้ตามจำนวนนะครับ แต่ผมราคาปลีกประมาณนี้ แต่ถ้ามารุ่นพิเศษนะครับ จะน่าอาจจะรุ่นพิเศษหมายถึงต้นโตกว่านะครับ จะราคาสูงถ้าไม่จองนะครับ ราคา 5,000 อัพแน่นอนนะครับ ที่จะมีขายให้ท่านเลยนะครับ ถ้าไม่จองนะครับ ท่านจองแล้วใจเย็นรอเลยครับ เดี๋ยวมันก็มา <laughs> นะครับ โอเค ทำงานต่อแล้วกินข้าวไปต่อ ขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ เบอร์โทรนะครับ อย่าเพิ่งโทรมาเมมเบอร์ก่อนนะครับ 097 334 2718 เมมเบอร์แล้วก็พิมพ์พิมพ์พิมพ์มาได้เลยเอาอะไรยังไงยังไงยังไงนะครับ ส่วนเรื่องการตอบไม่ต้องถามไม่ต้องถามมานะครับ การตอบเดี๋ยวผมจะทำคลิปแต่ละสายพันธุ์ ข้อดีข้อด้อยข้ออะไรพวกนั้นทุกอย่างเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ มีไลน์087 จะต้องเข้าไป ใหม่หรือเปล่า ไม่ต้องเข้ามาใหม่ครับ ถ้าเห็นผมทักไปแล้วก็พิมพ์ต่อได้เลย ถ้า 087 087 7530 นะครับ เบอร์โทรนี้ก็ ครับโทรพูดคุยกันได้ ขอหลังช่วงผล เพราะว่าช่วงนี้ high season ตอนที่มันมีผลผลิตออกมา คนก็ โอ้ยอยากปลูกอยากกินได้ชิมรสชาติแล้วอร่อย แต่พอสักพักมันก็จะลงมาเรื่อยๆ drop นะครับ ช่วงว่างๆก็ค่อยคุยกัน หรือไม่งั้นก็ค่อยๆ ตอนนี้ไม่มีอะไรทำหรือว่าอยากจะได้มาก ไปไล่ดูคลิปนะครับ แต่ละคลิปแต่ละสวนนะครับ ดูข้อดีข้อด้อยข้ออะไรพวกนั้น ไปดูลักษณะสายพันธุ์อะไรต่างๆนะครับ ท่านไปดูได้เลยนะครับ โอเคครับ 20 นาทีแล้ว เดี๋ยวไม่มีคนดูเพราะมันยาวไป <laughs> ทุกวันนี้คนชอบอะไรสั้นๆ เร็วรวดเร็วทันใจนะครับ แต่รายละเอียดผมจะลงให้เข้าใจนะครับ เป็นที่เข้าใจท่านที่จองมาแล้วก็ขออนุญาตนะครับ ที่จะ ทยอยส่งแล้วกันนะครับ ได้ต้นแน่นอน เพราะว่ารับปากแล้วได้แน่นอนนะครับ มีความ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับ แล้วก็ ไม่ได้เย่อไม่ได้หยิ่งนะครับ ผมเป็นชาวเกษตรตัวเล็กๆ คนหนึ่งจนๆนะครับ ซึ่งจริงใจต่อลูกค้านะครับ ไม่มีพันธุ์ไม่มีหลอกนะครับ สายพันธุ์ที่ได้มาก็คือสายพันธุ์ที่ชัดเจนนะครับ ไม่ใช่พวกย้อมแมวขาย ผมไม่ใช่คนเห็นแก่เงินนะครับ มีเงินมากๆ มาซื้อต้นเนี่ยมาเนี่ย ผมจะเอาต้นเนี้ยของลูกค้า ผมไม่ขายนะครับ นอกจากจะเอาปืนมายิงหัวผมแล้วก็ยกไปนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ